เออเรากำลังถ่ายคลิปอยู่ใช่ไหม
อืมใช่ อืม เขาให้หนูดูให้หนูอ่านไงลูก
เอาให้สแกนอ่านสแกนซื้อขาย
นี่ดูตรงนี้โยนี่สวยไหมดูดิ
สวยไม่ใช่อะไรอ่ะ
โยไปอันนี้เขากดได้ด้วยนะ สวยมาก นี่ทุกคน
เดิมมีชื่อว่าเมือง
เหรอ ยายาอันมากลูก ตื่นเต้นไหม สนุกไหม
คือเมือง
เอาไปลูกไปไปดูตรงอื่นกันต่อไหม นู่นอันนั้นมาอีกแล้วติดเทศกาลไปดูไหม ไปโยไป
เมีย เมืองปากน้ำ เมื่อสะสมเพราะบ้านเมืองตลอดเวลา จนในที่สุดก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นนครสวรรค์
มาดูอันนี้ไหมลูก
เพื่อเป็นสุนทรียะอัน
ครับ อยู่นั่งดูเลยลูก
ปัจจุบัน
โยมานั่งดูเปล่า
หนูนั่งเลยลูก
นครสวรรค์นับได้ว่า เป็นชุมทางการค้าขายสำคัญในสมัยก่อน เนื่องจากมีผู้คนจากหลายชาติพันธุ์ทั้งไทย จีน ไทยดำมอญ
ไปนั่งดูใกล้ๆก็ได้
มุสลิม
ครับ
และญวน
อยากดูชั้นบน
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งพี่ยุเขาดูจะจบแล้ว
มา จากทุกหน
พี่ยุดูเปล่า
มาบรรจบกันตรงบริเวณต้นแม่น้ำเจ้าพระยา
อ่าโอเค
เกิดการตั้งเมือง
ไปนั่งใกล้ๆก็ได้
ที่ชื่อนครสวรรค์ยังมีชื่อเรียกที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายมาแต่เดิมว่า เมืองปากน้ำโพ แต่ก็ยังไม่ทราบที่มาที่ไปของชื่ออย่างแน่ชัด บ้างก็ว่ามาจากต้นโพ บ้างก็ว่าเพี้ยนมาจากคำว่าปากน้ำโพ หรือบ้างก็ว่ามาจากบริเวณปากน้ำที่รวมกันตรงบริเวณวัดโพ ซึ่งจุดนี้เป็นจุดรวมกันของแม่น้ำทั้งสี่สาย ชื่อที่ว่า น่าน ไหลมารวมกันจากทั้งสองทิศ คือทิศตะวันตกจากแม่น้ำ จากแม่น้ำยม
ครับครับ
และแม่น้ำน่านที่ไหลรวมกันแม่น้ำทั้งสองทิศไหลมาบรรจบกันจนเป็นต้นกำเนิดแม่น้ำเจ้าพระยาในที่สุด และเนื่องจากเมืองนครสวรรค์มีประชากรที่ปกครองในเชื้อสายต่างๆอันเหตุแห่งที่อยู่อาศัยอยู่ในเมืองแห่งนี้ ประเพณีแห่หลวงพ่อดำปากน้ำโพแห่สิงโตมังกร ประเพณีลอยกระทงกลาสายในแม่น้ำเจ้าพระยา นครสวรรค์มีแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย ทั้งในเชิงธรรมชาติและวัฒนธรรม กำเนิดมนต์เสน่ห์แห่งสวงสวรรค์ ดังคำขวัญที่ว่า
ไปแล้วไปแล้วเด็กๆเด็กไปนู่นแล้ว
เมืองสี่แคว แห่มังกรพักผ่อนเมืองบรเพชรปลารสเด็ดปากน้ำโพ
ไปลูกไปหนู อ่าทุกคนเราออกจากห้องนิทรรศการแล้วนะคะเด็กๆจะพาไปดูข้างบนนะครับ
มันลึกลับมาก ลึกลับอ่ะ ห้องมันลึกลับมาก
อืมโอเค
เขาเรียกว่าห้องอะไรนะ ห้องนิทรรศการใช่ไหม
ครับพี่ยุก็เลยกลัวใช่ไหมตอนแรกอ่ะ
เออก็เป็นเหมือนโรงพยาบาล
โอเคโอเคไป โยเดี๋ยวล่วง อย่าทำอย่างนี้เดี๋ยวล่วงลูก
ไปทางนี้กัน ไปทางนี้
โอเค
อุ้ยน่าบักเสียวแม่มาดู
ระวังนะเดี๋ยวล่วงนะ โอ
เดินไปทาง้นู้นดิ
หุยน่าหวาดเสียวมากเลยทุกคน
โอ้โหนี่เสียว เดี๋ยวคุกเราอะ
ระวัง อะไรอะ โอเค ไปทุกคน
นี่ผมรู้ได้เห็นเรื่องเห็นเรื่อง มันซ้ำมากเลยน้องเนี่ย
อืม โอเคน่าหวาดเสียวมากทุกคน อยู่ระวังนะลูก
แค่นี้ก็น่าบัดเสียวเลย
อยู่ค่อยๆเดินนะ
สไลเดอร์ไปเลยดิ
ไม่ได้เดี๋ยวล่วง
โอ้ยถึงแม่เขามีอย่างนี้แล้วนะ
มาโยไปจับค่อยๆอยู่ อยู่ค่อยๆแล้วทำไมยูไม่เกาะล่ะ โยเดี๋ยวล่วง
แม่ไปเราไปด้านล่างหรือขึ้นไปบน
ก็ลองดูดิหนู
ขึ้นด้านบนสิ รออะไรอ่ะ
รออะไรอะ โยระวัง
แม่ดู
โอเคโอเค
มีหมาเดินด้วย
โอเคไปไปไป ทุกคนเมื่อกี้เราผ่านมาตรงนี้นะ
เราสามารถเดินลงไม่ต้องเสียอะไรเลย
ไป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 
แม่ตอนแรกมันเกือบจะ
ไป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 
โอ้น่ากลัวมาก แม่ แม่พยาแม่
ระวัง
แม่ดูก็สวย
โอ้ยสวย
เฮ้ยจะมองเห็นชัดเจนเลย
เออเออเออ
เฮ้ยสวยนะ
เออไปไปไปยุ
ขึ้นแล้วก็มาลงตรงนี้มันก็ได้นะ
ไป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  ค่อยๆเดินลูก
แม่ มันมีทางนี้แล้ว
เออเออไปไปไป
น่าจะถึงตรงนั้นทางขึ้นอายุ ไม่แต่ว่าสวย นี่
ดูยูทำ <laughs> ยูกลัวยูย่อง โอ้ยสวยจังเลย
เฮ้ยดูมันดูดิ
โอ้ยสวยจังเลยทุกคนงั้นขอขอให้เด็กๆเดินลองเดินย่องกันก่อนนะคะบ๊ายบาย